ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่อง YouTube ของจิรงสามเหล่านะครับ วันนี้ก็มาเจอกันกับผมจิรงสามเหล่าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นในวันที่ 6 กันยายน 2564 ครับ วันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายประเด็นนะครับ จะมาเสนอให้พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ผมก็มีอยู่ข่าวการสู้รบและการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศพม่าครับ ก็ทางทหารพม่าได้รบกับกองกำลังต่างๆนะครับ ก็จะมาเสนอให้พี่น้องไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ที่เมืองตานจือรัฐตะไกใต้เขตภูมิภาคของในประเทศพม่าครับ ก็คือในประเทศพม่า และเป็นเขตของพม่าครับ มีรถบรรทุกของทหารพม่าและพวกมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้าย ได้โดนระเบิดทั้งบาดเจ็บและล้มตายนะครับจำนวนมาก ก็เขาก็พยายามเสริมกำลังขึ้นมาทางที่มีกองกำลังของ PGF อยู่นั้นนะครับ ก็ได้ขึ้นมาหาทางในเขตพื้นที่ของเขานะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อเช้าในเวลาประมาณตี 4 15 นาที มีรถบรรทุกของกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายไล่ออกจากสถานีตำรวจที่เมืองตานจี เขตพื้นที่การทุมา ด้วยรถบรรทุกทหารสี่คันได้ออกไปกันในเวลาตี 4 15 นาที และก่อนจะไปถึงว่านแง่หมู่ว่าง ได้ไปโดนระเบิดและรถเสียหายไปหนึ่งคัน ว่าอย่างนั้นนะครับ ก็พวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายก็ได้บาดเจ็บและล้มตายจำนวนมากนะครับ เป็นในเวลาตี 4 45 นาทีนะครับ ขากลับที่รถทหารมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายนั้นนะครับ พากันเข้ามาในพื้นที่สถานีตำรวจ เมื่อในเวลาตี 4 33 นาที และพวกเขาหมายถึงชาวบ้านในพื้นที่ที่ให้ข่าว ยังได้ยินเสียงปืนระเบิดถึงหกครั้ง และเสียงปืนเป็นร้อยๆ นัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นในเวลากลางคืน ถึงไม่ว่าจะอยู่ไกลหลายกิโลก็ได้ยินเสียงปืนชัดอยู่ และแถวละแวกเมืองตานจีนี้ มีแต่พวกกบฏมินอ่องหล่ายที่มาตั้งค่ายและค่อยไล่จับ ไล่รังแก ไล่ปล้นทรัพย์สินชาวบ้าน และเอาทรัพย์สินชาวบ้านของชาวบ้าน และทั้งจับทั้งยิงทิ้งหลายรูปแบบนะครับ ทางทหารพม่านั้นจะทำแบบนี้ทั้งจับทั้งยิงทิ้งหลายรูปแบบ ว่าอย่างนั้นชาวบ้านก็ไม่เป็นอยู่ไม่เป็นนอนนะครับ ต้องหนีหัวซุกหัวซนไปหลับนอนไม่เป็นที่ พวกเขา เข้ามาใกล้เราก็ไปให้ไกลไปเรื่อยๆว่าอย่างนั้นนะครับชาวบ้านกล่าวว่าพวกกบฏมินอ่องหล่ายเวลาตอนที่เขาเสริมกำลังเข้ามาในหมู่บ้านได้จับไล่ทุบไล่ตีชาวบ้านได้ยิงได้เผาบ้านได้รีดไถทรัพย์สินของชาวบ้าน ว่าอย่างนั้นนะครับชาวบ้านก็ไม่กล้าอยู่ใกล้และไม่ อยากเจอหน้าเขานะครับเพราะว่าชาวบ้านก็หนีหัวจุกหัวชนเข้าป่าไปนะครับ การสู้รบชายแดนจีนนะครับเราไปที่การสู้รบชายแดนจีนที่เมืองปานไช่ และเมืองโก้ทหารพวกกบฏมินอ่องหล่ายเสียชีวิตและเสียหายล้มตายจำนวนมากกำลังจากที่พยายามจะขึ้นโจมตีเอาฐานที่มั่นของ MNDAA ที่เมืองนี้ให้ได้เวลาระยะในฐานถึงกี่วันที่ผ่านมาว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทางพวกกบฏมินอ่องหล่ายผู้ก่อการร้ายนั้นจะพยายามขึ้น ตีฐานทัพที่เสียไปให้กองกำลัง MNDAA โกก้างนั้นนะครับจะใช้ในเวลาประมาณ 3-4 วันเท่านั้นเองนะครับจะพยายามขึ้นโจมตีเอาทัพของตัวเก่าที่ไล่เสียไปนะครับแต่ว่าไม่สามารถขึ้นได้นะครับทางพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนั้นได้เสียหายและเสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับแถมบาดเจ็บอีกด้วยนะครับหรือใน สถานที่ของกองกำลัง MNDAA โกกั้งนั้นก็ไล่ไว้เรียบร้อยแล้วก็ล้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทางพม่านั้นไป เจอใส่วงล้อมของกองกำลัง MNDAA นะครับไม่สามารถออกมาได้ ก็ได้โดนกลุ่มกองกำลัง MNDAA อยู่รอบแล้วนะครับก็ได้มีการสู้รบกันนะครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นก็ได้ยิงกันไปมานะครับทางทหารพม่าก็ไล่ล้มตายบาดเจ็บสูญเสียจำนวนมากนะครับ ก็ทางกองกำลัง MNDAA ก็มีอยู่5นายนะครับที่ได้รับบาดเจ็บนะครับเสียชีวิตไป1นายครับ ก็ในพื้นที่ของกองกำลัง MNDAA นี้ไม่มีการบุกรุกเข้าในพื้นที่ของพม่านะครับมีแต่ทหารพม่าพวกกบฏมินออนไลน์นั่นเองนะครับพยายามบุกรุกเข้าในพื้นที่ของกองกำลัง MNDAA อยู่ตลอดเวลานะครับนี่ครับการกระทำของทหารพม่านั้นหวังจะยึดทัพ ค่ายที่กองทัพทหารพม่าได้เสียไปนะครับพยายามจะยึดเอาทัพกลับมาคืนให้ได้นะครับแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับก็ได้โดนทางกองกำลัง MNDAA โจมตีและประทะยิงกระหน่ำนะครับก็ไล่เสียชีวิตล่วง ลงภูเขาก็เลื่อนเต็มไปหมดนะครับเพราะว่าทางกองกำลัง MNDAA นั้นหลักซุ่มยิงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะมาแบบไหนวิธีไหนนะครับก็ตั้งรับทุกวิธีนะครับนี่ครับ ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะครับทางกองกำลัง MNDAA นั้นตั้งเป้าเอาไว้นะครับแล้วมาดูที่ธนาคารนะครับ การบอซานะครับที่เมืองจอกเมก็ถูกปล้นนะครับนี่ก็เป็นฝีมือของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายเหมือนกันนะครับก็ได้สูญเงินไปประมาณ 1,000 แสนนะครับก็แสนจัดนะครับ 1,000 แสนจัด ก็ถือว่าจำนวนมากแล้วนะครับ นี่ครับทางทหารพม่านั้นไม่ควบคุมอะไรได้นะครับในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในรัฐฉาน ก็ให้มีสวนหรือมีกองโจรต่างๆนะครับต่างๆนานาที่มารังแกประชาชนได้ทำร้ายประชาชนรีดไถเงินประชาชนนะครับรีดไถเงินประชาชนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำให้ ประชาชนเดือดร้อนและอยู่ยากขึ้นทุกวันนะครับ นี่ครับกองกำลังทหารพม่านั้น ไปที่ไหนประชาชนต้องเดือดร้อนที่นั่นทำให้ประชาชนต้องหลบหนีต้องหนีตายนะครับต้องขนผ้าขนครัวออก นอกจากบัตรนะครับไม่กล้าอยู่ในพื้นที่นะครับนี่ครับการกระทำของพวกกบฏมินออนไลน์นั่นเองนะครับที่ไปปล้นธนาคารของ ที่อยู่ในจังหวัดจอกเมนั่นเองนะครับเพราะว่าการปล้นของธนาคารนี่ก็เกิดขึ้นอยู่ประมาณ 2-4 แห่งที่เร็วนะครับ ก็จะปลอมเป็นกองโจรนะครับไปปล้นธนาคารทุกแห่งทุกพื้นที่นะครับเพราะว่าการกระทำของทหารพม่านั้นไม่สามารถระบุได้นะครับจะปลอมเป็นกองโจรแล้วก็ไป ปล้นทุกแห่งทุกพื้นที่ที่มีธนาคารตั้งไว้อยู่ในเมืองหลวงหรือในจังหวัดใหญ่ๆนั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมของทหารพม่าอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพวกกบฏมินออนไลน์ นั้นวางเกมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะถึงปิดอินเทอร์เน็ตหรือปิดสัญญาณหรือหลับไฟฟ้านะครับไม่ให้ชาวบ้านทุกพื้นที่ที่อยู่ใน จังหวัด ทุกจังหวัดนะครับไม่ให้ใช้อินเทอร์เน็ตหรือไม่ให้ใช้ไฟฟ้านะครับก็ได้โดนทางทหารพม่านั้นตัดสัญญาณไปหมดนะครับทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนทุกพื้นที่นะครับนี่ครับข่าวของในพื้นที่รายงานมาว่าอย่างนั้นเพราะว่าคือส่งผลกระทบก็ชาวบ้านนั่นเองนะครับ ได้เดือดร้อนกันนะครับเวลาจะเสียภาษีจะ ต้องการเงินต้องการทองต่างๆนานาก็ต้องไปเก็บชาวบ้านนะครับเวลาเดือดร้อนมาไม่สามารถช่วยเหลือชาวบ้านได้นะครับนี่ครับเพราะว่าแผนการพม่านั้นทำให้ประชาชนของเรานั้น ได้เดือดร้อนขึ้นทุกวันนะครับแล้วเรากลับมาที่ตานจีนะครับตำรวจถูกยิงตายคาที่เลยนะครับ2คน เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่เมืองตานจีเมื่อตอนเวลาประมาณ ตี 5:15 นาทีไล่มีตำรวจของในประเทศหรือในตลาดนั้นนะครับที่ซุ้มทางใหม่เมืองตานชีนะครับถูกทางผู้ไม่รู้ภายนะครับได้ยิงเสียชีวิตไป2รายครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็กลุ่ม TPC นะครับได้ ออกจะแล้วเอาไว้ว่า เป็นฝีมือของพวกกบฏมินออนไลน์เหมือนกันนั่นเองนะครับที่ได้วางแผนมาฆ่ากันเองนะครับนี่ครับ การกระทำของทหารพม่าหรือพวกกบฏมินออนไลน์นั้นพวกเดียวกันก็ไม่เว้นนะครับยังฆ่ากันได้ลงคออยู่นะครับ ก็อันนี้ก็น่าสนใจจริงๆนะครับข่าวในพื้นที่และข่าวในประเทศในเมืองหลวงต่างๆนะครับก็ได้ถูก กลุ่มเดียวกันพวกเดียวกันฆ่าแจงกันเองแล้วเมื่อคืนนี้หลังจากที่พวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายได้เข้าไล่จับชาวบ้านยิงชาวบ้านได้เผาบ้านชาวบ้านรีดไถทรัพย์สินของชาวบ้านนะครับ ก็ได้ไปจำนวนมากนะครับเพราะว่าชาวบ้านก็เดือดร้อนนะครับได้อพยพหนีบางคนก็ถูกยิงนะครับถูกฆ่านะครับทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้นจะทำแบบนี้นะครับ เพราะว่าทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้นจะขู่หรือจะยิงทิ้งและจะเอาจริงนะครับ ก็ได้ทำกับชาวบ้านมาอย่างนี้เลยตลอดนะครับ ที่รัชยาก็โดนกองกำลัง PDF มาดักเล่นงานของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนะครับเพราะว่า มินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนั่นไปเล่นงานชาวบ้านได้ยิงชาวบ้านปล้นทรัพย์สินของชาวบ้านนะครับเพราะว่าทาง PDF กลุ่มป้องกันประชาชนนั้นก็ทนไม่ไหวนะครับก็ไล่มาดักเล่นงานของพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนะครับ ก็ไล่เสียชีวิตไปอยู่จำนวน28รายครับอันนี้ครับเพราะว่าความเดือดร้อนมันมาจากประชาชนก็ไปโดน กลุ่ม PDF นะครับกลุ่ม PDF กลุ่ม PDF ก็คือกลุ่มประชาชนเหมือนกันนะครับก็เป็นกลุ่มที่ดูแลประชาชนนะครับทำให้มีพวกกบฏมินออนไลน์ไล่เสียชีวิตจำนวนมากครับเจ็บจำนวนมากครับ เมื่อวานนี้ก็เหมือนกันนะครับที่รัฐกิน เมืองฮาคาพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนะครับใช้ทหารเครื่องบิน ติดปืนกลได้ยิงคนงานทำงานอยู่ใกล้สนามกอล์ฟนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวานนี้ในเวลาประมาณ 11 นาฬิกาในขณะที่ กำลังเดินสายไฟฟ้าเพื่อ กันฟ้าผ่าที่หมู่บ้าน จัดสรรแห่งหนึ่งนะครับใกล้ทางตอนใต้ ได้มีกองกำลัง มินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายจำนวนหนึ่งนะครับมีประมาณ60กว่าคนแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับแบ่งเป็น3กลุ่ม3สายพากันมาที่คนงานกำลังเดินสายไฟฟ้ากันอยู่พอเข้ามาถึงยิงใส่คนงานเลยนะครับ กระสุนเกือบโดนหัวคนงาน คนหนึ่งนะครับ คนงานคนหนึ่งก็เล่าฟังว่า แล้วพวกเขาก็พากัน จึงหนีเลยนะครับเพราะว่าวิธีกระสุนมันไม่ใช่ การยิงขู่แต่ยิงเพื่อหวังผลเลยนะครับก็เอาให้ตายประมาณนั้น เพราะว่าทางพวกกบฏมินออนไลน์ผู้ก่อการร้ายนั้นครับ จะฆ่าชีวิตคนใดคนหนึ่งก็เหมือนผักเหมือนปลานะครับ จะ ทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าทางพวกกบฏมินออนไลน์นั้น ถือว่าละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ ไม่เว้นนะครับ ทางของกฎมินออนไลน์นั้นเป็นกฎที่พันธมิตรนะครับ นี่แหละครับการกระทำของพวกกบฏมินออนไลน์ แต่ละพื้นที่แต่ละเมืองแต่ละจังหวัดนะครับ ไปก่อกวนชาวบ้าน หรือทำร้ายชาวบ้านนะครับทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน และไปสู้รบกับกลุ่มต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วเรามาต่อกันที่รัฐฉานเหนือนิดหน่อยนะครับ ที่มีการสู้รบกันกับ กองกำลัง KIA นะครับ ทางทหารพม่ากับกองกำลัง KIA ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นนะครับ ทางกองกำลัง KIA ก็ไล่ลากซุ่ม ยิงนะครับทำให้พวกกบฏมินออนไลน์ไล่เสียชีวิตไป 14 รายนะครับแถมบาดเจ็บจำนวนมากครับ ก็ในวันนี้เกิดขึ้นการสู้รบกันก็คือใช้เวลาไปอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆครับพวกกบฏมินออนไลน์ก็ขึ้นไม่ได้ไล่ล่าถอยไปนะครับข่าวในพื้นที่รายงานมามีพวกกบฏมินออนไลน์บรรทุกรถประมาณ 8 คันนะครับ ขึ้นทางรัฐฉานตอนเหนือของรัฐคีนะครับ พยายามจะเข้าในพื้นที่ของ KIA นะครับ แต่ว่าไม่สามารถขึ้นได้นะครับทำให้ชาวบ้านบาดกลัวนะครับ ตกใจไล่หลบหนีออกพื้นที่นะครับ นี่แหละครับ ไปที่ไหนก็จะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ จะทำให้ชาวบ้านได้หวาดกลัวนะครับ แล้วมาที่รัฐฉานเหนือที่กองกำลัง SSPP และ TNLA UWSA ร่วมกับพม่านะครับ ทหารพม่าได้ล่าโจมตีของทหาร RCSS นะครับ ก็ไล่ถูกทางทหาร RCSS รัฐฉานใต้ของเจ้าศึกนะครับ ได้ ลากยิงรถของพวก SSPP TNLA นะครับร่วงไป1คันก็เสียหายจำนวนมากนะครับ แต่ว่าความร่วมตายไม่จำเป็นต้องบอกก็รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในพื้นที่นั้นเป็นในพื้นที่ของ RCSS ได้อยู่มา นานแล้วนะครับทำให้พวก SSPP และ TNLA นั้นได้บาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ ก็อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้อพยพหนีไปอยู่ตามบ้านนะครับทำให้เดือดร้อนทุกพื้นที่นะครับเพราะว่าทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ได้ทำได้ทำนาไม่ได้ ข้าวของข้าวปลาอะไรติดไม้ติดมือมานะครับ ก็เอาชีวิตรอดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าหนีสงครามการที่รบ กับทุกกลุ่มนะครับที่มาทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ ก็อย่างนี้ก็ได้ ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ส่งผลกระทบอย่างหนักทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับขอยุติตรงนี้ก่อนขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ